เพราะเราไม่กลัวผีอยู่แล้ว ซ้ายไหนเราก็เฉยๆไม่มีอะไร
จะซ้ายไหนก็ไม่รู้เพราะเธออยู่ข้างเราเสมอ บอกเขาไป
แต่บางครั้งเธอก็หยุดฝั่งซ้ายได้นะ ใจเราจะได้ตรงกัน
อยู่ตรงไหนก็ใจตรงกัน เอ้ย
เย้ อืม โอ้เธอ
จาเสีย
ว้าว ดี ก็มาทักทายแฟนๆนั่นแหละค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีไลฟ์กันนะคะ
ใช่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเปิดผับใช่ไหม
ใช่ มาสามท่าก่อน
สามท่าก่อนไป
ยับยับ
สอง อุ้ยถูกไหมอ่ะ ทุกคนคะ ถ้ามันไม่ถูกก็ รบกวนด้วยนะคะ หากไม่ดูเป็นการรบกวน อีกอันหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งทำท่าอะไรดี อุ้ยหัวยุ่งอ่ะ
พี่อันดาผมยุ่ง แต่ถ้าผมรักคุณมันจะเป็นอีกแบบ
อ้าวไม่ได้เป็นแบบนี้หรอ
แล้วคุณคิดว่าไงล่ะคะ
ไม่รู้นะไม่รู้นะ เฮ้ย
ทุก
อีกแล้วอ่ะ
เป็นแบบไหนล่ะคะ อืม thank you ทำท่าจุ๊บเหรออืม
ทำท่าจุ๊บ
เดี๋ยวพวกเราจะเล่นมายากลให้แฟนๆดูนะคะ
ไหน
ส่งท้าย lookkaew รู้ว่าอันดาพี่อันดาก็เล่นได้
ได้
อ่ะ เห็นอันนี้ไหมทุกคน
เดี๋ยวหาของก่อนนะ อุ้ย
We are going to show you the magic.
อ่ะเห็นอันนี้ไหมคะทุกคน
อืม อะไรไหม
หนึ่งสองสาม ตืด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  คือเขินนิดนึงไม่มีเพลง
เป็นไงคะ
เก่งอะเด้คืองงอะดี
งงอะด
ทุกคนเดี๋ยวมันิจะเล่นมายากลนะเดี๋ยวเราจะทะลุไปจองข้าง
อืมทำยังไง
หันกล้องไปอีกด้าน เออหนึ่งสองสามฮึบ
พุด
เก่งปะ
โอ้ Amazing อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ว้าวว้าวว้าว
ขอเปิดนี่ก่อน
impossible
Impossible เอฟเฟกต์เสียง เฮ้ยไม่ใช่เอฟเฟกต์เสียงสิ ดนตรี
อะไรครับเนี่ย
นี่คืออะไรอ่ะ คุยกันอย่างมีสไตล์
เออจู่ๆก็ดู เป็นคนมีเทส
<laughs>
แปลกๆเล่นมั่ง
บอกเหรอแปลกๆเรารักไหมอ่ะ
ดูนะ
อันนี้คือเสียงตัดเหรอ
ไหม
จะตัดอะไรก็ได้ อย่าตัดเราออกไปจากใจก็พอ
น้องน้องน้อง
อุ้ย ใจจะระเบิดเหรอคะ
ตลกอ่ะ เพิ่งรู้มันมีอะไรให้เล่นอย่างนี้ด้วย อานงยังหลอกไม่เก่งหรอกค่ะไม่รู้มันน่ากลัวหรือเปล่า
เฮ้ย อานงเป็นอา
ตลกอ่ะ โอเค ไม่รู้
อันนี้ขอเป็นผู้ประสบภัยไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะ ประสบภัยอะไรคะ สะดุ้งแรงมาก
ใครเป็น
โอเอโอเอ พี่ซินสอนใช่ไหมคะ สำหรับลูกแก้วใช่ค่ะพี่ซิน
หมดแล้วเหรอมีแค่นี้เหรอ
ยา
อุ๊ย น้องสาว
น้องสาว
ตลกอ่ะ คือเสียงลูกแก้วหายไปแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
โอเคได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้วโอเค Yes enjoy
Enjoy
save แฟนคลับด้วย
ทำไมอ่ะ
นั่นสิ ทำไมคะ
หัวเราะทำให้หน้าดูเด็กลงนะคะทุกคน
ว่า
ความสุขมันจะไหลออกจากหูแล้ว
<laughs>
ร้องเพลงด้วยกันได้แต่จังหวะจะไม่ตรงกันนะคะ
นั่นสิ
เฮ้ยถ้าลองคนละท่อนนะ ถ้าคำว่ารักของฉันหมายความว่าเธอ
เพลงอะไร
และคำว่ารักของเธอหมายความว่าไง
เธอจะแค่คิดน้อยฉันคิดมากไง อยากจะเข้าใจ บอกฉันที
ว่า
อืมอืม โอ้
มันตรงจังหวะไหมอ่ะอยากรู้มากเลย
ไม่น่า
จบ Where is Coconut Man
Coconut Man เหรอ
คือทุกคน
ไม่รู้อ่ะ
น้องก็เดินมาแล้วก็เอาแต่พูด Coconut Man
จริงค่ะอยู่ดีก็มี Coconut กับ Mango Man เกิดขึ้น อุ้ยเจอแล้ว
อุ้ย
Coconut Man มาหวัดดีเลยเร็วมาหวัดดีคุณพี่ เอ้ยโอ
สวัสดีครับ
Coconut Man อันนี้น่าจะเป็นมะพร้าวกะทิด้วยนะ รู้จักป่ะมะพร้าวกะทิ
พี่
Coconut Man
อยาก ครับ
คือเราไม่ได้ยินเสียง lookkaew อะ
อยากเล่นกับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินแล้วครับ
อยากเล่นกับมาวินครับ
อยากเล่นกับน้องเหมือนกันครับ Coconut Man
แต่ว่าผมดื้อมากเลยครับ
มาวินดื้อกว่าชัวร์
อุ้ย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 ดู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 
อย่างน้อยยังอุ้มได้มาวินคือ เออ นี่มาแตะ
อย่าแตะเหรอทำไมอ่ะ
ไม่รู้วันนี้เขาไม่สบายมาเขาเลยไม่สบายตัว
อ๋อ
ไหนมังกัวการอยู่ไหน
Mango Man Mango Man อยู่แถว อยู่ข้างบนมากลัวกัน
มังกัวการ
มากลัวกัน
มีน้องตัวอื่นอีกไหมตั้งชื่อใหม่
ตอนนี้มีสองตัวครับ
เอาแต่เห็นปิ่นบอกว่าวันนั้นปิ่นเจออีกตัวหนึ่ง
หา
นั่นดิคือพี่ก็บอก
มาถึงตัวนี้หรือเปล่า
ใช่ บอก
มีสองตัว
แต่ปิ่นบอกปิ่นเจออีกตัวหนึ่งพี่ก็
ปิ่นเจอแมงโก้แมนหรือเปล่า
ไม่รู้เดี๋ยวต้องถามปิ่นใหม่ละ เพราะบอกปิ่นไปแล้วว่ามีสอง
อ้าว
งงละหรือว่า
ปิ่นมีเซนส์เหรอ เห็นนู่นเห็นนี่
พี่ไม่รู้พี่พูดไปเรื่อย เดี๋ยวถามให้นะ อ๋อแต่ปิ่นบอกว่าชื่อฝ้ายอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ใช่ปะวะแป๊บนะ
ปิ่น เราชื่อลูกแก้วนะเผื่อปิ่นไม่รู้
ไม่หมายถึงแมว
ปิ่น งงมากแม่
จบ
ไม่ปิ่นก็พี่อันดานั่นแหละ
ไม่ใช่ปิ่นเนี่ยแหละ วันนั้นปิ่นบอกพี่ว่าเนี่ยไปเล่นกับน้องอีกตัวนึงมาเลยถามว่าเล่นกับตัวไหนซอเบหรือวิโอลา ไม่น่าจะใช่นะในรูปไม่เหมือนอะอันนี้เหมือนจะเป็นอีกตัวหนึ่งน่าจะชื่อฝ้ายเลย <laughs> คือแบบงง
จบละจบละ ไฟไหน ไฟไหนไฟแรงเวอร์
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป
คือไม่ใช่พี่แก้วแล้วล่ะที่งงอ่ะ
อืม
แฟนคลับก็คืองง แต่ว่าต้องขอแจ้งอย่างเป็นทางการนะคะว่า ไม่สามารถรับ Pop Mart ได้อีกแล้ว
เข้าใจได้ สั่งเป็นทางการ จริงๆพวกเราทุกคนอยากเห็นแฟนๆกินข้าวอร่อยนอนหลับสบายแล้วก็มาดูพวกเราก็มีความสุขไปด้วยกันนะคะ
ใช่
take care ตัวเองด้วย
แฟนๆต้องมีความสุขเยอะๆ
ใช่ทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุข
Be happy นะ everyone. We hope everyone happy.
Yes.
Eat well, sleep well, drink well.
Work as well.
Well. ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มีแฟนบอกว่าขออีกเพลง
เพลงอะไรอ่ะ
นั่นสิ
เพลงอะไรดีคะ
มีระหว่างเรามาละ
ไม่ต้องรู้ว่าระหว่างเราเรียกอะไร แค่ตอนนี้เรายังมีกันทุกวันไป
มันไม่สำคัญ ว่าเราคบกันในฐานะอะไร แค่วันนี้ฉันแน่ใจ ว่าพรุ่งนี้ฉันยังมีเธออยู่ข้างกัน
ไม่ได้พูดค่ะ มั่วมั่วมั่วจบสรุปอันดาเบลอเอง โทษทีนะ ไม่ใช่ฝ้ายเหรอปิ่น
<laughs> ยังไม่จบที่ฝ้ายนะคะ
นาน่าปิ่นบอกว่าไปเล่นกับอีกตัวหนึ่งไม่ใช่ซอเบไม่ใช่วิโอลา
อืม
อุ้มเวียร่าวันนั้นอ่ะ พี่เป็นคน
จบ
พี่เป็นคนอุ้มเวียร่า
<laughs>
ปิ่น
ปิ่นอย่าดื้อดิบอกว่ามีสองก็คือมีสอง
นั่นเวียร่าปีน
ปิ่นแกบอกว่าไม่ใช่สองตัวนี้
ปิ่นไปที่ใด
นั่นเวียร่าลูก
มีอะไรอย่างลูก อืม
อุ้ย
มีคนบอกให้ทำ PK แต่ไม่รู้จัก PK อ่ะ
คือไม่รู้มันกดตรงไหนอ่ะ เคยแต่ใครก็ไม่รู้กดมาแล้วก็กดไปกับเขา
ไว้คราวหน้าแล้วกันนะแฟนๆ
ต้องไปให้ ดาว
อุ๊ยปิ่นบอกว่าเล่นกับวิโอล่าพี่อันดามั่ว
ตอก อะไรอ่ะไหนบอกว่าเจออีกตัวหนึ่งด้วย
เอาไงกันแน่เนี่ยมันหมายความว่ายังไงล่ะคะ อ้าว
อ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ ทุกคนเราแกะของขวัญไปแล้วนะคะ แต่ไม่สามารถไลฟ์ให้ดูได้เพราะว่าบ้านนะรกมาก อันนั้นไม่มีสเปซสำหรับที่จะโชว์ เพราะว่า
เข้าใจเข้าใจ
ซ่อมบ้านอยู่
เหมือนกันนะคะแฟนๆแต่ว่าพวกเราก็แกะมาใช้แล้วก็อ่านจดหมายแล้วนะคะ
แล้วมัน
We already unboxed and we read the letter already, but we can't show นะ
Yes.
But we really appreciate. Thank you so much.
Yes.
อืม
So much ครับ
พรุ่งนี้เจอกันในไลฟ์
ได้เลย
<laughs> ไว้เจอกันครับ
เจอกันครับ อันนี้เราต้องเอาออกหรือยังไงนะ คือเราไม่ได้ไลฟ์นานจนเราลืมอ่ะ
เหมือนกันเลยอ่ะนะ
บายบาย
บ๊ายบาย เจอกันค่ะพรุ่งนี้ See you tomorrow everyone see you นะคะ